สำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าส่งอาหารเป็น Grab Food เอ่อ Line Man อะไรพวกนี้ฮะสามารถมาเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับผมปั๊บแล้วก็กดเข้าไปปึ๊บมันก็จะยึดเลยนะครับผมวิธีกดออกก็กดตัวนี้ครับปึ๊บมันก็จะเด้งออกมานะฮะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน Million Perfect อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้นะฮะจะเป็นสินค้าที่เอาไว้ใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นที่ยึดโทรศัพท์มอเตอร์ไซค์นะครับผมอ่าหรือวัสดุเป็นยังไงเลยผมแกะออกมาให้ดูนะครับตัวกล่องก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าส่งอาหารเป็น Grab Food เอ่อ Line Man อะไรพวกนี้ฮะสามารถมาเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าวัสดุเนี่ยจะเป็นเหล็กนะฮะอ่าโอเคแกะออกมานี่ครับนี่ฮะอันนี้ด้ามจับตัวนี้นะจะเป็นเหล็กนะครับผมส่วนตัวยึดโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะฮะ เอ บี เอส อย่างดีนะครับผมวิธีก็ปลดตัวนี้ออกนะฮะสมมติเราจะวางโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มาปึ๊บอ่ะผมเสียบโทรศัพท์ไปปั๊บแล้วก็กดเข้าไปปึ๊บมันก็จะยึดเลยนะครับผมวิธีกดออกก็ปลดตัวนี้ครับปึ๊บมันก็จะเด้งออกมานะฮะพยายามเวลาปลดให้คุณจับอย่างนี้นะฮะปึ๊บแล้วก็ดึงออกอย่างนี้เวลาใส่ก็สอดเข้าไปให้ตรงฐานนะฮะเนี่ยแล้วก็ดันออกไปนะครับแค่คุณแค่คุณกดลงไปมันก็จะยึดแล้วนะครับโอเควิธีติดตั้งก็ง่ายๆครับคุณเอาตัวนี้นะหมุนหมุนออกมาก่อนนะครับอ่าวันนี้ผมอาจจะไม่มีมอไซค์นะครับปกติตั้งอ่ะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้หมุนเข้าไปนะครับผมอ่ะแค่นี้ครับแล้วก็คุณก็เอาตัวนี้ไปยึดติดกับอ่ากระจกรถคุณนะครับผมแค่นี้ฮะแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับอ่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ตัวหนีบโทรศัพท์เนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับนี่วิธีตัวนี้ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมนี่ครับนี่ฮะอ่าแล้วก็วิธีล็อกก็หมุนเจ้าข้างหลังนี้หมุนให้แน่นเลยปึ๊บนี่ฮะเขาก็จะล็อกแน่นๆเลยนี่ฮะไม่โยกแล้วนะครับอ่าเห็นไหมใช้งานง่ายครับผมติดตั้งง่ายไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยจะเป็นรอยนะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขามีฟองน้ำนะฮะอ่าไม่ทำให้เกิดรอยโทรศัพท์แน่นอนแล้วก็ข้างล่างก็มีฟองน้ำด้วยรวมถึงข้างหลังนี้ก็มีฟองน้ำเหมือนกันนะครับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะฮะที่ยึดโทรศัพท์นะครับอ่าตัวนี้ผมบอกไว้ราคาร้อยต้นๆนะครับผมดูจากวัสดุเนี่ยถือว่าโอ้โหคุ้มค่ามากนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับผมโอเคแต่ตัวนี้ข้อเสียคือไม่ได้กันน้ำนะเพราะว่ามันไม่มีที่หุ้มนะครับข้อเสียของมันนะข้อดีคือ แข็งแรงใช้งานง่ายนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะฮะอยากสั่งซื้อนะฮะสามารถเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็จะมี Facebook Instagram YouTube Line แอดเบอร์โทรนะครับหรือจะซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมส่วนสำหรับใครที่อยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เราได้เลยนะครับผม นะก็จะมีเว็บไซต์นะฮะ Million Perfect นะครับโอเคอย่าลืมนะกด Subscribe ให้เราด้วยนะกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครั้งหน้าผมจะมีสินค้าตัวไหนมารีวิวเนี่ยติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ